สวัสดีเพื่อนๆชาว FIFA Online 3 ทุกคนด้วยนะครับ ก็ในวันนี้เนี่ยในคลิปนี้เราจะมาแนะนำกันว่าตำนานหรือ XI ตัวไหนที่น่าซื้อที่สุดในราคาที่ไม่แพง น่าซื้อเนี่ยไม่ได้วัดจากความเก่งนะ แบบสำหรับเพื่อนๆบางคนเนี่ย อย่าพูดว่ายังไงดีอะมีทุนทรัพย์จำกัดเนี่ยแต่ละคนทุนทรัพย์มันก็ต่างกันใช่ไหมเราก็จะมาดูว่าเนี่ยเราซื้อตัวเนี้ยแล้วเราใช้ประโยชน์จากตัวเนี้ยได้มากน้อยเพียงใดและตัวไหนที่แบบซื้อแล้วคุ้มที่สุดแล้วก็ราคาไม่แพงจนเกินไปนะในคลิปนี้เราจะไม่เอาพวกกุลลิตฟอนิตาลอยมานะ เพราะว่าราคามันสูงเกินไปสำหรับเพื่อนๆบางคนที่ก็อาจจะไม่ถึงแต่จะเอาตำนานที่ราคาไม่แพงเกินไปและใช้ประโยชน์ได้คุ้มนะ ก็เดี๋ยวไปดูกันมันจะมีทั้งตัวที่ผมมีแล้วตัวที่ผมไม่มีนะ ก็ เริ่มจากในทีมของผมเลยแล้วกัน ตัวแรกที่ผมจะแนะนำนะ <coughs> ก็คือเบรเม่ครับ ใช่ครับส่วนใหญ่เพื่อนๆลองสังเกตนะแบ็คเนี่ย ถ้าเกิดเราไม่นับพวกไมคอนหรือเราไม่เอาพวกบางตัวที่ไม่ได้เล่นแบ็คธรรมชาติมาเล่นเนี่ย มันจะเป็นแบ็คที่ตัวเตี้ยนะความส่วนสูงจะไม่สูงแล้วก็จะถนัดเท้าใดเท้าหนึ่งแต่เบเม่เนี่ย ส่วนสูงก็อยู่ในเกณฑ์ที่โอเคนะ176แล้วก็ที่สำคัญคือมีความเร็วแล้วก็ถนัด2เท้าซึ่งเราไม่จำเป็นต้องเอาเขามายืนแบ็คซ้ายก็ได้เราจะเอาเขาไปยืนแบ็คขวาก็ได้ราคาก็ไม่แพงเลยครับอยู่ที่ประมาณ 1,200M ก็เป็นแบ็คที่มีประโยชน์มากเลยครับสามารถเติมเต็มส่วนที่ขาดหายไปได้สมมติเราจับเบเม่ยืนอยู่ที่แบ็คซ้ายเงี้ยแล้วแบ็คขวาตัวจริงเราไม่ฟิต แต่เรามีแบ็คซ้ายตัวสำรองที่เราฟิตอยู่เราก็โยกเบเม่ไปเล่นแบ็คขวาแล้วก็เอาแบ็คซ้ายตัวสำรองเนี่ยมาใส่แทนได้ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือเปาโลมาลดินีนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวที่คุ้มมากๆแต่ราคาอาจจะแพงนิดนึงอยู่ที่ประมาณ 3,000 กว่า M นะแต่ตัวนี้ครับ ที่ผมเอาออกมาเนี่ยแล้วราคามันแพงมันเกิน 3,000 M เนี่ยเพราะผมบอกเลยว่ามันคุ้มมากๆครับสำหรับมาลดินีเนี่ยเล่นได้ทั้งแบ็คทั้งเซนเตอร์ครับแถมถนัด ซ้าย5เอ้ยซ้าย4ขวา5อีกก็คือเล่นแบ็คขวาแบ็คซ้ายก็ได้อันนี้มันถนัด4ไงมันก็เลยเล่นได้ทั้งสองฝั่งนะแต่ถ้าจะให้ดีก็ต้องเล่นแบ็คขวาแถมยังเล่นเซนเตอร์ได้อีก แล้วก็มีทั้งความเร็วครับถ้าเราจับไปเล่นเซนเตอร์เนี่ยมาลดินี่ก็จะเป็นเซนเตอร์ที่มีความเร็วนะก็จะไล่ประกบไล่ตามตัวกองหน้าของฝั่งตรงข้ามได้แบบชิวๆเลยนะ ตัวต่อไปก็เป็นนี่ครับ จอร์จี้ฮาจี้ครับ เป็นอีกหนึ่งตัวที่เล่นเกมรุกได้แทบทุกตำแหน่งยกเว้นหน้าเป้านะแต่ข้อเสียของฮาจี้ก็คือตัวเล็กครับ แต่ฮาจี้เนี่ยราคาไม่แพงอยู่ที่ประมาณ 2,000M นะเป็นราคาที่ถ้าเกิดใครที่คิดจะเล่นตำนานจริงๆหรืออยากจะมีตำนานไว้ประดับ ก็สามารถ เข้ามาจับจองกันได้ <coughs> จุดเด่นของฮาจี้ก็คือถนัด2เท้าครับ stat เนี่ย ก็จะ ออกแนว balance นะเพราะเขาสามารถเล่นได้หลายตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นปีกกลางรุกหรือเป็น CM ตัวเชื่อมเกม แล้วก็บางทีเนี่ยผมก็จับเขาไปเล่น CF ได้นะ ฮาจี้นี่ถือว่ามีประโยชน์มากเลยครับอย่างยกตัวอย่างเลยอย่างบางทีหลุยส์ฟิโก้ผมไม่ฟิตเนี่ยผมก็เอาฮาจี้ไปเล่นบางทีเปเล่ไม่ฟิตผมก็เอาฮาจี้ไปเล่น บางทีกุลิตไม่ฟิตผมก็เอาฮาจี้ไปเล่นบางทีเบิร์กแคมไม่ฟิตผมก็เอาฮาจี้ไปเล่น อย่างคลิปก่อนหน้านี้ที่เป็นคลิป2ทีมของผมที่ผมบอกว่าฮาจี้เป็นตัวสำรองทีเด็ดก็เป็นตัวสำรองทีเด็ดจริงๆครับเพราะว่าฮาจี้เนี่ยสามารถเติมเต็มทุกตำแหน่งในเกมรุกได้หมดเลยยกเว้นหน้าเป้านะแล้วก็ทำมันออกมาได้ดีด้วย ตัวต่อไปก็คือ Hernan Crespo ครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ 3,000M นะ ถามว่าทำไมอะครับถึงว่าเคสโปถึงดีถ้าเทียบกับระดับกองหน้าแล้วเนี่ยสมมติเราไปซื้อพวกเชฟเชงโก้ ซื้อพวก ตัวอื่นๆนะครับโอลิเวอร์เบียร์โฮปเนี้ยเบียร์โฮปก็ดีเรื่องโหม่งอย่างเดียวที่ราคาก็พันกว่าละพันปลายๆนะเก็บอีกนิดก็ได้เคสโปละเคสโปเนี่ยมีจุดเด่นก็คือ2เท้าครับแล้วเคสโปก็มีความเร็วด้วยนะดูเผินๆเนี่ยเราพูดชื่อว่าเคสโปเนี่ยอาจจะคิดว่าเขาเป็นกองหน้าที่ไม่มีความเร็วนะใช่ครับเคสโปมีความเร็วนะ แล้วก็ถามว่าโหม่งได้ไหมด้วยส่วนสูง 185 เซนติเมตรเนี่ยเขาก็สามารถโหม่งได้แต่มันจะโหม่ง ไม่ดีเท่าพวกแบบมี power header นะแต่ก็โหม่งได้ครับขึ้นอยู่กับจังหวะแล้วก็2เท้าอย่างที่บอกเราไม่จำเป็นต้องล็อกหามุมยิงครับ ถ้าเราได้จังหวะยิงเรายิงได้เลยครับเพราะเขาถนัดทั้ง2เท้านะ ครับผมตัวต่อไปจะเป็นฝั่งของพวก ตัวสำรองบ้างนะจะเป็นทางด้านของ XI เอ้ามีตำนานอีกตัวนี้ผมจะแนะนำนั่นก็คือ JJ โอคาชาครับเป็นอีกหนึ่งตัวที่ราคาถูกครับอยู่ที่700กว่า M แล้วมันเป็นตัวที่ดีมากๆโอคาชาเนี่ยจุดข้อเสียก็คล้ายๆฮาจี้ครับคือความเตี้ยและเขาเล่นลูกกลางอากาศไม่ค่อยดีแต่สำหรับใครบางคนเนี่ยที่มิดฟิลด์ตัวกลางหรือปีกทั้งสองข้างเนี่ยไม่ต้องเน้นลูกกลางอากาศมากโอคาชาครับเป็นอีกหนึ่งตัวที่ดีมากๆเพราะเขาคล่องตัวสูงครับไปกับบอลได้ดีความเร็วก็พอมีครับถ้าบวกกับสตาร์ไปเจอนักเตะธรรมดาหรือนักเตะที่ไม่มีความเร็วยังไงเขาก็กระชากได้แน่นอนครับแล้วที่สำคัญราคาไม่แพงด้วย โอคาชาเนี่ยบางคนเขาไม่ชอบกันครับแต่เนี่ยผมชอบเป็นการส่วนตัวนะผมยังใช้อยู่เลยแล้วผมคิดว่าผมอาจจะเอามาบวก2ด้วยตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่แนะนำและเรามาทางด้านของ XI กันครับ XI ที่จะแนะนำก็คือราคาไม่แพงผู้รักษาประตูครับคือบุฟฟอน เนี่ย คือถ้าผู้รักษาประตูเนี่ยมันพูดยากครับต้องอยู่ในที่เราลองใช้จริงๆนะในจังหวะยากๆเนี่ย เขาก็จะช่วยเราได้ดีนะถึงปฏิกิริยาเขาจะน้อยไปหน่อยนะแต่ยืนตำแหน่งเขาดีครับอย่างพวกลูกฟรีคิกเนี่ยหรือลูกที่แบบ ยิงมาตรงตัวเนี่ยมีมุมน้อยๆอ่ะกองหน้ายิงมาเขาจะยืนไปอยู่ถูกว่าจะพูดง่ายๆว่า ถูกที่ถูกเวลาดีกว่าสำหรับบุฟฟอนแล้วราคาก็ไม่แพงด้วย ตัวต่อไปครับ ดาวิดหลุยถึง stat เขาเนี่ยจะดูแบบ balance balance ดูกากาดูด้อยที่สุดใน XI นะ แต่บอกเลยครับ ไม่ใช่ครับ ด้วยส่วนสูง 189เซนติเมตรลูกกลางอากาศเขาเนี่ยกินขาดเลยครับ แล้วดูน้ำหนักเขา 84 กิโลกรัม คือเขาสามารถเบียดสู้กับกองหน้าที่ตัวใหญ่ๆได้เลย แล้ว stat เขาเนี่ย ถึงจะดูแบบกากนะ แต่พอไปเล่นจริงๆอ่ะ ดาวิดหลุยเป็นอีกหนึ่งกองหลังที่ดีนะ ถ้าสำหรับใครที่อยากได้กองหลังดีๆ แล้วงบไม่เยอะนะ ไม่อยากเล่นแบบใกล้ๆตำนานแต่งบไม่สูงไม่ถึงพัน M ก็แนะนำดาวิดหลุยครับ และอีกตัวหนึ่งที่สำคัญเลยครับ ซาจิโอ รามอส แนะนำมากๆ ควรรีบไปซื้ออย่างยิ่งครับสำหรับรามอสเนี่ย ก่อนจะอัพ patch นะ ก่อนที่จะอัพมีข่าวจะอัพ patch เนี่ยรามอสนี่ตัวถูกมากครับ 200-300M เท่านั้น แต่ช่วงแค่ช่วงนั้นรามอสก็ดีแล้วครับ เพราะว่าเล่นได้ทั้งแบ็ค เล่นได้ทั้งเซนเตอร์ อย่างที่บอกครับแบ็คที่รูปร่างสูงเนี่ยมันจะหายากที่ตัวใหญ่เนี่ยจะหายาก ส่วนใหญ่แบ็คจะตัวเล็ก แต่รามอสเนี่ยเป็นแบ็คที่สูง 183เซนติเมตรแล้วก็ยังเล่นเซนเตอร์ได้อีก แน่นอนครับเขาเป็นแบ็ค พอเขาเป็นแบ็คปุ๊บ แสดงว่าเขาต้องมีความเร็วอยู่แล้ว แล้วถ้าเกิดเซนเตอร์ที่มีความเร็วผมก็บอกแล้วว่ามันดี เพราะว่าเราจะได้วิ่งตามกองหน้า อย่างบางจังหวะเนี้ยถ้าเราเล่นเซนเตอร์ที่ช้าๆ เราโดนเขาแทงทะลุช่องมาเนี่ย เราก็วิ่งไม่ทันใช่ไหมเซโยรามอสครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือก ที่ราคาผมถือว่าตอนนี้ยังไม่แพงนะ เพราะว่าเซิร์ฟเรา XI อ่ะหายากไม่ได้เหมือนพวกเกาหลีหรือพวกประเทศอื่นที่ XI หาง่าย แล้วตอนนี้ยังไม่อัพ patch ครับ รีบไปซื้อก่อนที่รามอสจะอัพ patch เพราะถ้าเกิดอัพ patch เนี่ยอัพ stat รามอสบวกขึ้นมาอีก 4 เลยนะครับ แล้วราคามันจะมากกว่านี้แน่นอน ตอนนี้รู้สึกรามอสจะราคาที่ 900ถึง 1,000 M นะ ควรรีบไปซื้ออย่างยิ่งเลยครับ เอาละครับ ต่อมาก็ มาอยู่ที่ตัวที่ผมยังไม่มีด้วยแล้วผมก็มีแผนว่าจะซื้อเนี่ยอยากและอยากได้ด้วย ก็จะมีครับสเตฟานเอฟเฟนแบกครับ ราคาอยู่ที่ 2,500M ตัวนี้ก็ถือว่าคุ้มครับ เราอยากรู้ยังไงว่าคุ้มนี่ครับ เอฟเฟนแบกเนี่ยสามารถเล่นได้ทุกตำแหน่งเลยครับ คือถึง stat เขาจะดูไม่เวอร์วัง คือ stat เขาไม่เวอร์อยู่แล้วครับ เพราะว่าเขาอ่ะสามารถเล่นได้ทุกตำแหน่ง stat ก็จะแชร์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 ไปเรื่อยๆนะ แต่ก็อย่างที่บอกเขาเล่นได้ทุกตำแหน่งเอฟเฟนแบกเนี่ยแนะนำเลย ถ้าผมมีผมจะซื้ออยู่ เพราะว่าจะเก็บไว้เป็นตัวสำรองทีเด็ด เพราะเขาสามารถเติมเต็มได้ทุกตำแหน่งเลย กองหลังยันกองหน้า แต่ยิ่งกองหน้าอาจจะไม่ดีเท่าไหร่ครับ เพราะว่าเขา ไม่ได้เป็นกองหน้าธรรมชาติใช่ไหมแต่มันก็เอาตรงก็เล่นได้อะเล่นตำแหน่งรุกก็ได้ ตำแหน่งรับก็ได้ ตำแหน่งรับก็ได้อะลิ้นพันกันละ ก็แนะนำครับเอฟเฟนแบกถ้าใครอยากได้ตัวที่แบบซื้อมาตัวเดียวเว้ยแบบแบกทีมได้เล่นได้ทุกตำแหน่งแนะนำเลยเอฟเฟนแบกครับ ดีแน่นอน ตัวต่อไปลุยคอสตาครับ ราคาอยู่ที่ 1,800M ลุยคอสตาเป็น นักเตะที่เล่นได้ทุกตำแหน่งในเกมรุกคล้ายๆจอร์จี้ฮาจี้นะ แต่จะต่างกันตรงที่ลุยคอสตา ไม่ถนัดสองเท้านะเขาเล่นได้เกือบทุกตำแหน่งเลยยกเว้นหน้าเป้าเหมือนกันครับ แต่จะดีกว่าจอร์จี้ฮาจี้ตรงที่ว่าเขามีส่วนสูงที่ 180 เซนติเมตรที่จะสูงขึ้นมาอีกนิดนึง เขาสามารถเล่นลูกกลางอากาศได้ดีกว่าจอร์จี้ฮาจี้แล้วราคาก็ไม่แพงนะ ในส่วนตัวเนี้ยถ้าเกิดจะเล่นหลุยส์คอสตาหรือจอร์จี้ฮาจี้เนี่ยราคามันไม่ต่างกันนะ ก็แล้วแต่อันนี้ครับแล้วแต่ความชอบครับ ถ้าเป็นแฟนมาดริดเอ้ยมัดหลุยคอสตาอยู่มาดริดหรือเปล่านั่นแหละถ้าเป็นแฟนหลุยส์คอสตาก็ซื้อหลุยส์คอสตาถ้าเป็นแฟนบาร์ซ่าเนี่ยชอบฮาจี้ก็ซื้อฮาจี้นะครับ ตัวต่อไปครับ ไมเคิลลาวดูเป็นตำนานใหม่ที่ดีทั้งสองพี่น้องเลยครับ ทั้งไมเคิลและทั้งไบอัน ไมเคิลลาวดูฟเนี่ย stat ก็ <coughs> ประมาณนี้ครับ ตำแหน่งหลักของเขาคือ CAM แต่ถ้าถามว่าไปเล่นปีกได้ไหม เล่น CF ได้ไหม เล่น CM ได้ไหม บอกเลยว่าเล่นได้ แล้วราคาไม่แพงสำหรับใครที่อยากได้ตัวเปิดบอลดีๆ ไมเคิลลาวดูเป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับ ที่เปิดบอลได้ดีมากๆมาเดี๋ยวลองดูค่าเปิดบอลของเขากัน นี่ครับ เปิดบอล 91 ส่งสั้น 94 นี่ครับ คือเขาเป็นกองกลางที่ชอบส่งนะ แน่นอนครับนี่ครับ มีนิสัยชอบส่งบอลด้วย คือเป็นอีกหนึ่งตัวที่คุ้ม มากๆและราคาไม่แพง ตัวต่อไปครับไบอันราวดู ตอนนี้ไบอันราวดูไม่มีในตลาดแต่มาดูราคาต่ำสุดกัน อยู่ที่ 2,800 ใช่เมื่อวานผมก็เห็นประมาณ 2,900 นะ ไบอันราวดูครับตำแหน่งปกติของเขาคือปีกขวา ปีกขวานะ ซึ่งอย่างที่บอกครับเนี่ยเราจะลองดูมันมาเทียบกัน ไบอันเนี่ยก็สามารถมาเล่น CAM ได้ครับ แต่ค่าที่เขาจะน้อยกว่าไมเคิลก็คือค่าส่งไกลครับ แน่นอนครับเพราะเขาเป็นกองหน้า เขาอาจจะมีค่าเปิดบอลเนี่ยได้น้อยน้อยนะ ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ค่าส่งสั้นเขาสูงนะ 91 เล่นปีก ถ้าเกิดใครต้องการปีกหรืออะไรเนี่ยที่เติมไปยิงบ่อยๆ ส่งอาจจะไม่ดีมาก แต่ก็สามารถทดแทนได้ครับ ก็คือเขายิงคม ก็มีความเร็วครับเนี่ยความเร็วสูงนะ เลี้ยงบอล 95 ครับคล่องตัว 91 ควบคุมบอล 93 นะ คือ stat ในตำแหน่งปีกเขาอะสูงมาก สามารถเล่นได้ทั้ง CAM CM ไม่รู้เล่นได้แล้วมั้งผมว่าน่าจะเล่นได้ CF เล่นได้ครับ แล้วก็ปีกเล่นได้ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่คุ้มมากๆครับ ราคาก็อาจจะสูงหน่อย แต่ผมได้ลองใช้แล้วนะ ตอนที่ VIP มันมาให้ลองใช้อะ ผมลองใช้ปุ๊บผมพูดเลยว่า ผมต้องซื้อตัวนี้แน่ๆ เป็นตัวที่ดีมากๆ แล้วแบบผมชอบมากๆอ๋ออีกหน่อยแล้วกัน ตัวที่ อยากปีกที่เปิดบอลได้ดีนะ นี่เลยครับหลุยส์ฟิโก้ราคาไม่แพงด้วย แต่ตัวเนี้ย จะเล่นได้ 3 ตำแหน่ง เป็นปีก CF แล้วก็ CAM หลุยส์ฟิโก้เนี่ยเป็นตัวหลักของผมเลยถึงถ้าใครบางคนถามว่าแบบ สมมติอะไรอย่างที่ผมบอกว่าถ้าสมมติผมซื้อไมเคิล ไบอันเราดูมาผมจะเอา เป็นตัวจริงไหมหรือจะให้ฟิโก้เป็นตัวจริง ผมบอกเลยว่าผมจะให้ฟิโก้เป็นตัวจริงครับ เพราะ ในการกระชากลากเลื้อยเนี่ยผมมีเปเล่อยู่แล้ว และฟิโก้เนี่ยผมใช้ในการเปิดบอลแม่นๆครับให้ฟานิตลอยมง มาดูค่าเปิดบอลของฟิโก้กันนะ มาดูที่เลเวล 1ดีกว่า นี่ครับเปิดบอล 94 ครับ แล้วบอกเลยว่าฟิโก้เป็นคนที่เปิดบอลแม่นมากๆถึงดูแล้วแบบ มันจะไม่เยอะมากนะแต่คือ 94 เนี่ยแต่คือมาลองใช้จริงอ่ะมันเปิดบอลแม่นมากๆแต่เขาถึงไม่มีสถิติแบบ ไม่มีนิสัยชอบส่งบอลนะแต่เขามี finish shot ก็คือ ถึงค่าจบสกอร์เขาจะอยู่ที่ 82 แต่ถ้าเกิดเราได้เข้าไปจบจริงๆเนี่ยอย่างในคลิปที่ผ่านมาที่รีวิวทีมเนี่ยก็จะเป็นช็อตที่ผมชนะเนี่ยผมใช้หลุยส์ฟิโก้ยิงใช่ไหมก็นะครับถึงค่าจบสกอร์เขาจะน้อยแต่เขามี finish shot ก็มาทดแทนกันได้แล้วบอกเลยว่าหลุยส์ฟิโก้คุ้มมากๆครับสำหรับใครที่อยากได้ตำนานในแนวรุกนะแนะนำตามที่บอกไปเลยราคาไม่สูงมากเพื่อนๆสามารถเอื้อมมือไปถึงได้ แล้วถ้าเกิดทำไมถามว่าเฮ้ยทำไมพี่ไม่แนะนำพวกเปาเลต้าพาเวลเน็ตเวทอะไรที่แบบเนี้ย ลุงเบิร์กปีแลส เดอะบัวคานาวาโลอะไรอย่างเงี้ย ทำไมพี่ถึงไม่แนะนำทำไมผมถึงไม่แนะนำอยู่อ่ะบางคนอาจจะอาจดูอาจจะอายุเยอะกว่าผมนะต้องใช้คำว่าทำไมผมถึงไม่แนะนำที่ผมไม่แนะนำก็เพราะว่าถ้าเกิดเรามีราคามีเงินอยู่ขนาดนี้แล้วเก็บได้พันกว่าแล้วเราเพิ่มอีกนิดนึงดีกว่าครับให้มันได้ตัวที่ดีกว่าคือตัวพวกนั้นถามว่ามันดีไหมมันดีครับแต่ถ้าเราใช้ตัวพวกนั้นอ่ะเราใช้นักเตะปีธรรมดาดีกว่านะผมแนะนำก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้มีประโยชน์กับใครเนี่ยหรือมีประโยชน์กับเพื่อนๆบางคนเนี่ยก็ขอให้ช่วยกด Subscribe กดไลค์คลิปนี้แล้วก็กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ผมก็แล้วกันแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ